สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเรามาตามกันต่อกับแต้มรวมสองตัวล่างนะแต้มรวมสองตัวล่างก็คล้ายๆกับกับสามตัวบนแต่ก่อนอื่นจะไปสองตัวล่างเนี่ยขออนุญาตมาแก้ไขตรงแต้มรวมสามตัวบนในงวดแรกแปด เจ็ด สองและหก เจ็ดคือผลลัพธ์เท่ากันแต่ว่าหลักร้อยกับหลักสิบสลับกันบังเอิญว่าเขาใช้หลักร้อยสองครั้งบวกหลักสิบสองครั้งจึงไม่มีปัญหาในผลลัพธ์ก็คือสอง เจ็ด สิบสี่บวกกับสอง แปด สิบหก สิบสี่บวกสิบหกก็ได้สามสิบก็เลยได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสามได้เก้าก็เลยงวดแรกก็เลยได้แต้มรวมเท่ากันนะก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของผลลัพธ์เรามาดูของงวดต่อมาต้องขอประทานอภัยด้วยอ่ะ เราจะนำมาฝากกับเพื่อนที่ชอบแต้มรวมหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้ามาบวกห้าตัวแรกก่อนนะสิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบนะคะก็ใส่ศูนย์เนาะคือเมื่อกี้ดิฉันอัดไปแล้วแหละแต่ว่าดิฉันเขียนสลับหลักผลเลยผิดศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ออกอะไรคะ อ่า สี่ เจ็ด แปดและเก้า หนึ่งแต้มรวมคือยังไงเก้าบวกหนึ่งได้สิบดังนั้นแต้มตัวนี้ก็คือเลขศูนย์ดังนั้นแต้มศูนย์มาถัดมาสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าตัวแรกก่อนยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหกใส่หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ออกสี่ หก สี่บวกหกได้สิบใส่ศูนย์เอาศูนย์ตัวหลังมาดังนั้นแต้มของตัวนี้ก็คือเลขศูนย์ดังนั้นแต้มศูนย์มาต่อไปแปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าก่อนได้ได้สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สามออกอะไรคะสองศูนย์สองและหกหกอ้าวหกบวกหกเป็นสิบสองดังนั้นก็คือแต้มสองมาถัดมานะสองบวกสองได้สี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกห้าตัวแรกได้สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าออกไรสี่ สี่ หกและสี่ สี่อันนี้ก็คือสี่บวกสี่ได้แปดดังนั้นอันนี้ก็คือแต้มแปดมาถัดมาค่ะสี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าคงที่ตัวแรกเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สามออกอะไรเก้า ห้า หนึ่งและหก สาม หกบวกสามได้เก้าดังนั้นก็คือแต้มเก้ามาใครดูจนจบคลิปยังไม่เข้าใจคำว่าแต้ม ก็ดูไปผ่านๆแต่ถ้าใครเข้าใจก็จะนำไปพิจารณาอันนี้สุดแล้วแต่ความจำนงนะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกอย่าลืมบวกห้าตัวแรกก่อนที่จะนำมาวางสิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้างวดที่ผ่านมาออกอะไรเก้า เก้า ศูนย์และหนึ่ง สี่ดังนั้นแต้มห้ามาในงวดถัดมาก็คือหนึ่ง บวกสี่ได้ห้านะคะอันนี้ลืมบวกก่อนนะแต้มมาก่อน อ่างวดต่อไปพิจารณาแต้มรวมจะมีตัวแปรอะไรที่เป็นผลลัพธ์ของสูตรคำนวณบ้าง เก้าบวกศูนย์บวกหนึ่งนะ ก็ดูตรงเส้นขีดแล้วกัน หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง เก้าบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สิบ ไม่ใช่ใส่ศูนย์ต้องบวกห้าตัวแรกก่อนเป็นสิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสูตรคำนวณแต้ม ไม่ทราบว่าแต้มไหนจะมาทั้งสิ้นนะคะ ก็วันนี้ก็จะนำมาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบ